น้ำอะไรอ่ะ
มันเป็นไปรออีกสีหนึ่ง
สวยไหม
ปล่อยมันเป็นไป
เหรอ
แค่เพียงเราลองเปิดใจ จะพบว่ามีบางคนพิเศษ เกิดขึ้นในใจเปิดโลกทันใด
มหัศ
มหัศจรรย์แห่งรั
แห่งร
ก
ัก
รอแห้งก่อนค่อยซ้ำ
สร้างสรรค์พลังอันยิ่งใหญ
อั่นยิ่งใหญ
วันนี้ต้องแบ่บ
เดี๋ยว
ต้องทำแบบ
ต้องมาอีกแล้ว
ให้ทุกคนไม่รู้เลยว่า
แรงมาก
ว่าเจ็บ
ต้องเนียนที่สุด
เนี่ยอะไร
เนียนว่าเขาไม่เจ็บ
อย่าฝืน
ถ้าเจ็บจริงอ่ะ
ถ้าเจ็บก็อย่าฝืน ทำที่เราทำได้เนส ร่างกาย สำคัญกว่า ชีวิตสำคัญกว่า ทุกคนเข้าใจหมดนะเนสถ้าสมมติเนสฝืนเงี้ย คือทุกคนเขาก็แบบ เขาก็ดีใจที่เนสร้องได้เว้ยแต่ถ้าเนสเป็นไรเขาจะเสียใจหรือเปล่า
รู้ โอเค
เข้าใจ
เข้าใจ
อืม อือหือ
มันจะถูกมันจะเปื้อนชุดไง อ๋อ
เอานิ้วโป้งก่อนนะ
อุ้ย ชาแดงรอบเดียวเองนะ
สองรอบแล้ว
รอบเดียวไม่รู้สิดิ
พี่ท้า